อาทิตย์ถัดต่อไปนะคะ ว่าต้นไม้ของเราจะยิ้มอย่างไรนะคะ รับรองเลยนะคะ ว่าจะยิ้มสวยนะคะ ยิ้มงดงามมาก ฮะอ่าวันนี้เขาอ่าในสวนนี้นะคะ จะมีปลูกต้นทุเรียนมากมายเลยนะคะ ต้นทุเรียนมีมากมายเลยหมด
มะพร้าวมะพร้าวฝั่งโน้น
โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปหาต้นมะพร้าวกัน
อ่าไปแล้วเดินไปคุยไป
โอเคนะคะ วันนี้นะคะ เรามีต้นมะละกอด้วยโน่นเห็นไหมต้นมะละกอนะคะต้นมะละกอนะคะ สภาพอย่างที่เห็นก็คือผอม นะคะ
เพิ่งลงใหม่ไหม
ลูกเขาปลูกนานแล้วอะค่ะ แต่สารอาหารได้ไม่ครบถ้วน
ดินเหนียวดินเหนียว
ดินเหนียวเนื่องจากมีปัญหาเรื่องดิน
มามาทางนี้มาทางนี้
นะคะ วันนี้เราจะมาใช้เทคโนโลยีไบโอกินกับแก้วมังกรด้วยนะคะ
เดี๋ยวแก้วมังกรด้วยแก้ว เรียนอ่ะรอยกับแก้วมังกรมี
อ่าแก้วมังกรนะคะ
ฉีดเลย
ดูนะคะว่าเขาปลูกมานานแล้ว แต่เนื่องจากว่า
ทำไมรู้
อ่าไม่มีลูกเลยไม่มีผลผลิตมาให้เขานะคะ เจ้าของสวนเขาเลยบอกว่าปลูกมานานแล้วแต่ไม่มีผลผลิตเลยนะคะ
ทำไม ที่ตัดผมเลยตัดผม
เนี่ยวันนี้นะคะทดลองมาใช้อ่าเทคโนโลยีไบโอกินตัวนี้นะคะ จะทำให้การเจริญเติบโตของแก้วมังกรนะคะอะโวคาโดก็ดี
มาของการฉีดเมื่อสักครู่นี้นะ
อ่าเนี่ยค่ะนี่เครื่องมือนะคะที่ใช้ในการ ฉีดนะคะ ทุ่นแรงนะคะ
ชุดนี้จะไปสวนปาล์มด้วยนะ
ทุ่นแรง อ่าชุดนี้นะพรุ่งนี้พาไปสวนปาล์มถูกต้องค่ะ
แล้วก็เป็นถังพันลิตรด้วยถังพันลิตร
อ่าเราไปใช้ไปอ่าจะเป็นผังพันลิตรนะคะ
ไปทางนี้ไปทางนี้
โอเค วันนี้นะคะเรามาเจอนะคะ เจ้าของสวนเฮียวิระชัยนะคะ
ทำทำเองเลย
อ่า อ่าลงมือเองเลยนะคะ อ่าแล้วยังมี สวนมะนาวอ่ามะนาวนะคะเห็นไหมมะนาวตอนนี้นะคะ
ลุงหน้าลุงหน้าลุงหน้า
ท่านเห็นได้ว่ามะนาวของเขานะคะ
ไปเรื่องเรื่องเลยนี่
อ่านี่ค่ะ ลูกของเขายังมีเชื้อรานะคะขาวๆเนี่ยค่ะ
นั่นเลยอ่ะ
ผิวไม่สวยเท่าไหร่
เดี๋ยวเราฉีดกันมาด้วยเลย
นี่เชื้อรานะคะ เห็นชัดเจนเลยลูกนี้นะคะ นี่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  นี่เห็นชัดเจนเลยนะคะ
อืมใช่นี่มีเชื้อราติดแล้ว
นี่คือเชื้อราเชื้อรานะคะ
แล้วใบดูใบดูใบ
เรา ใบก็ไม่สวยนะคะ ถ้า วันนี้เราลงระเบิดดินก่อนนะคะ กล้าบอกได้เลยนะคะสามอาทิตย์ให้หลัง ต้นมะนาวของเขาจะงดงามใบเขียวสวยนะคะ แล้วลูกของมะนาวก็จะผิวสวยค่ะ นะคะ เพราะว่าเรามีเกษตรกรนะคะ ที่ใช้แล้วเห็นผลเขาบอกว่าน้ำมะนาวมากขึ้น
อืม
นะคะ และที่เห็นผลก็คือช่วงนี้หน้าแล้งนะคะ เขาบอกว่าต้นมะนาวเขาอะถ้าไม่ได้ถูกน้ำ ใบมะนาวจะเขียว
นี่มีต้นนี้มันต้นนี้
นะคะ จะเหลือง
ต้นนี้ใบห่อใบห่อ
อ่าตอนนี้ก็คือ
อากาศ
ตอนนี้นะยังไม่ได้ใช้ แต่ว่าที่ใช้แล้วเขาบอกว่า ถ้าไม่มีน้ำใบเขาจะเหลืองทันที แต่ตอนนี้เขาได้เทคโนโลยีไบโอกินตัวนี้พยุงไว้อยู่ทำให้ใบเขายังเขียวชุ่มชอุ่ม นะคะ นี่วันนี้นะคะเรามาใช้ทดลองเขาครั้งแรกนะคะอ่ารับรองได้เลยนะคะว่าอ่า